ครับตะภูพาลุยพาทำที่ตะภูพามา ดูการผสมเกสร อินทผลัมนะครับ ที่สวนของพี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์ไร่ภูตะวันครับสวัสดีครับพี่เชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราตะภูขอมาเยี่ยมชมการสม ผสมเกสรอินทผลัมนะครับ
ตลาดก็
เราเราเราจะผสมตอนไหนเราผสมยังไงผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อ่าอันนี้คือลักษณะของดอกตัวเมียนะครับถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้ว
ตัวเมีย
ลักษณะของการจั่นเนี่ยจั่นจะแตกลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
ยังไม่บานเต็มที่ถ้าบานเต็มที่มันก็จะบานอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนั้นจะไม่
ครับ ฮะ
ไม่เหมาะต่อการผสม
อ๋อเราผส
ลักษณะของของจั่นที่พร้อมผสมก็คือลักษณะต้องเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองผสมดูเลย ไม่ยากผสมไม่ยาก
ไม่ยาก จันทร์ตัวผู้ตัวเมียมันแตกต่างไหมพี่
จันตัวผู้มันจะป้อมๆอ่ะคล้ายๆหอกแต่จันตัวเมียเนี่ยลักษณะจะยาวอ่ะยาว
คล้ายๆหอก คล้ายๆหอก เมียจะคล้ายดาบ คล้ายเออ
เหมือนดาบอ่ะใช่ครับ
เออดาบเออเขาก็สังเกตเลย
แค่นี้เราก็ต้องลอกกาบของ ที่เขาห่อออกก่อน
อ่า เนี่ย
เนี่ยเราต้องลอกมันออกก่อน ลักษณะของจัน นี่ก็ตัดทิ้งเลย
ครับผม
อ่าหลังจากที่เรา ลอกกาบออกแล้วนะครับเราก็ ตัดปลายของของเกสร
ครับผม
นะครับ เพราะว่าอัตราการครับแล้วก็ตัดออกเลย โดยการที่ นับจากเม็ดด้านล่างเนี่ยนะครับขึ้นไปเนี่ยประมาณยี่สิบเม็ดให้เหลือประมาณยี่สิบ
ครับผม เอาแค่ยี่สิบเมตร
ครับยี่สิบผลยี่สิบดอก เราก็ตัด ตักเลยนะครับ เราก็จะทำลักษณะนี้ให้มันกระจายกระจาย ก็คือ นับจากตรงนี้ไปก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าผลนะ เราตรงนี้แล้วเราก็เอาเกสร นี่คือเกสร สำเร็จรูป
ให้เป็นรูป
นะครับ ไม่ต้องไปปลูกตัวผู้ให้เสียเวลา
เราเนาะ อ๋ออ๋อ
เปลืองเนื้อที่
ครับผม
ซองหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่สิบบาท
ครับผม เป็นของคนไทยหรือของประเทศนอกพี่
อันนี้เป็นของประเทศนอกนะครับนำเข้ามาก็คือเป็นของประเทศ
โอ้
ยู เอ อี หรือ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
อืมเขาคือเจ้าของต้นตำรับ
ใช่ นะครับ ก็คือเราก็จะฉีกซองนะครับ
นะ
ง่ายๆ ง่ายเลยนะครับ ฉีกซองก็จะเป็น ลักษณะของเกสรเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่านะครับ เราก็ ผสมลงไป ฉีกให้เกสร หล่นลงไปที่เกสรของตัวเมียนะครับลักษณะนี้ ส่วนในซองที่เหลืออยู่เราก็ เทลงไป แต่จะเหมาะมากกับ ตอนผสมที่ลมนิ่งๆนะครับ
ครับ คือ
ถ้าลมแรงเราจะไม่ผสม
ลมแรงไม่ผสมแล้วเวลาเวลาช่วงเวลาผสม
ก็ได้ทั้งเช้าได้ทั้งเย็น
เย็นแต่
นะครับ ได้ทั้งเช้าได้ทั้งเย็น
เช้ากับเย็นเว้นเที่ยง
ใช่ เที่ยงเว้นเว้นไหม
เว้น
ถ้าคุณไม่กลัวร้อนคุณก็ผสมได้
อ๋อผสมได้ทุกเวลาเลย
ผสมได้ทุกเวลาแต่ว่าเที่ยงมันร้อนไงเราก็เลือกที่จะเอาเช้ากับเย็น
อ๋อไม่มี อ๋อ เช้ากับเย็น
แล้วก็ช่วงเช้าช่วงเย็นที่ลมนิ่งๆนะครับ
นิ่งๆอ๋อ
แต่พอช่วงกลางวันช่วงเที่ยงเนี่ย เอ่อลมจะแรง
แล้วทำไมของพี่ไม่มันไม่เหมือนของของที่เขาอะไรเขาพ่นอะไรพี่มีมีขวดพ่นขวดพ่น่อ๋อ
เอ ออันนั้นจะเป็นเกสรแบบเก่านะครับไปซื้อเป็นเกสรมาแล้วก็มีผงแป้งผสม
อ๋อ อ่า
อัตราการผสมก็คือเกสรหนึ่งช้อนชา อ่า ผงแป้งเนี่ยสามช้อน
ครับผม
แต่ที่ผมผสมคราวที่แล้วไปเนี่ย อ่า ใช้เกสรหนึ่งช้อน แล้วก็ ก็ผงแป้งสองช้อน
ครับผม
ที่ผสมไปแล้วนี่ก็มีนะ
ครับผม
ห้าสิบจันแรกจะใช้เกสรแบบนั้น แต่ตอนนี้ไม่มีขาย
ครับผม
นะครับ ของขาด
ของข้าครับผม
ของขาด
แล้วทำไม
ของขาดแล้วตอนนั้นโลนึงก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น
โอ
ต้อนนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นกิโลละสามหมื่น
โอ้ เพราะว่าความต้องการการที่จะใช้เกสรเยอะ
ใช่ ถ้าสวนไหนที่ปลูกแล้วมันเป็นตัวผู้เยอะๆนะ เป็นตัวผู้เยอะๆ
ขายเกสร
เราก็มาหาวิธีเก็บเกสรมาขายได้
ฮะ อ่า
นะครับ คือเคาะเคาะเคาะแล้วเราก็เก็บไว้
แล้วเกสรของพี่ที่นำเข้านี่มันต้องเออต้องเออ แช่เย็นไหมเออนะ
ใช่ เอาเข้ามาก็คือ เข้าแช่เย็นในช่องผักนะ ที่เราแช่ผักอะไรอย่าชอบไปเข้าช่องฟิตนะครับ
อืมครับอ๋อ
ใช้
อ๋อ
แล้วก็สามารถอยู่ได้ข้ามปีเลยอันนี้ไม่เสีย
โอเค
อันนี้เขา หลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ถุงไว้ในครอบนะครับ
อ๋อ ครับผม เพื่อ
เพื่อป้องกันการรบกวน
การ
อ่าอย่างเช่นมีน้ำ
เหมือนเกสรปลิวหายไป
อ่าน้ำค้างหรือว่า
อ่า อ๋อ
ฝนตกชะล้างเกสรนะครับ
ครับผม
เราก็จะครอบไว้ลักษณะนี้ นี่นะครับ ครอบไว้ ง่ายๆแต่ว่า
ครับผม
มูลค่าสูงนะครับดีกว่า
<laughs>
ไปทำพืช อย่างอื่นที่มันยากนะครับ
ครับ
เนี่ยเราครอบลักษณะนี้เราก็เก็บไว้ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราก็จะสลัดเกสรละทีนี้
อืม
หลังจากเราผสมเสร็จแล้วเราก็สลัดเนี่ย
อ๋อสลัดด้วย
เพื่อให้เกสรที่อยู่ในสำลีอ่ะที่เขาจะมันฟุ้งกระจายอยู่ในนี้
อ่า อ๋อครับผม
ติด ติดเกสรทุกตัว
ครับผม
เนี่ยแล้วก็ เกสรเขาก็จะฟุ้งอยู่ในนี้ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นวิธีการผสมแบบที่สำเร็จใช้ซองแต่ถ้าเป็นผสมแบบ
ครับผม
เอ่อที่ผสมปุดฝุ่นแป้งเนี่ยเขาจะมีกระปุก
อ่ะ กระปุกฉีดนะอ่า
พ่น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 ไปที่เกสรนะครับ
อ๋อ
ก็จะได้ทั้งสองวิธีหรือไม่อีกวิธีที่ผมเคยผสมก็คือเอาจั่นตัวผู้
ครับผม มาเคาะเลย
มาเคาะและสวมเลย จั่นต่อจั่น
<laughs>
เราเคาะเคาะเคาะเสร็จมันมองไม่ค่อยเห็นเกสรเนาะอันนั้นน่ะเราก็จะ
อ่าอ่า
เอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียสวมกันไว้เลยแล้วเราก็ครอบไว้
ครับ สุดยอด
เนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วนับนับตั้งแต่วันที่เราจันเราแตกออกมาเห็นเป็นตัวเมียแล้วถึงวันที่เราเก็บผลผลิต กี่สัปดาห์
ห้าเดือนร้อยห้า
ห้าเดือนโอ้
ร้อยห้าสิบวัน
โหก็นานเหมือนกันนะพี่
เท่ากับทุเรียน
เท่ากับทุเรียน
ครับเป็น
อ๋อ
จริงๆแล้วมันเป็นพืชลักษณะของการออก ออกหน้าร้อน
ครับผม
ออกหน้าแล้งก็คือเหมือนกับทุเรียนเลย
อืม
เขาจะออกในช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วก็ระยะเก็บเกี่ยวก็คือห้าเดือน ก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้
ครับผม ครับ
อันนี้นับไปอีกห้าเดือน
อีกห้าเดือนเจอกัน
มากินได้ครับ
ที่ไร่ภูตะวันอ่าวน้อยครับ
ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งจาน
ครับผม
นะครับลักษณะของจั่นที่ผสมไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ อันนี้จั่นจั่นที่ผสมไปแล้ว
แล้วเราจะรู้ยังไงว่ามันติดไม่ติด
ลักษณะของเม็ดเนี่ยจะไม่มีการร่วง
อ๋อถ้าติดนะ
นะครับแล้วก็ เม็ดก็จะเริ่มโตเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็ใส่เกสรมาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ถูกสลัดไปหมดแล้วเนี่ย ทุกเม็ดก็จะได้รับการผสม
ครับผม
นะครับ โอเคอันนี้ก็ ก็คือเสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วหนึ่งจาน
ครับผม
ง่ายๆแค่นี้เอง
ครับ
ใช้เวลาผสมก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินห้านาที
อืมครับผม
ครับครับ
นี่คนเขาอยากมาเที่ยวมาชมไร่พี่ก็ได้
ได้ครับได้หรือมาหาความรู้เรื่องของ
อืม อืม
ปลูกอินทผลัม
จะรำยังไงให้ได้ตัวเมียหมดหรือยังไงใช่
อ่าให้ได้ตัวเมียหมดวิธีการเลือกคัดสายพันธุ์วิธีการปลูกแล้วให้มันโตมาที่จะ
อืม
ออกจั่นผสมนะครับ
ครับผม
ระยะห่างในการปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็ระยะการของการผสมพันธุ์
ครับผม
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่า เดี๋ยวประมาณสัก หนึ่งเดือน ถึงสองเดือน เม็ดของ อินทผลัมเนี่ยจะเท่าประมาณมะเขือพวง
ครับผม
นะครับเราก็จะต้องมาแต่ง
แต่งออกอีกเด็ดออก
แต่งใช่อันไหนที่มันแน่นเกินไปติดมากเกินไปก็แต่ง
อืม
เพื่อให้ให้ผลผลิตลูกมันโตนะครับ
ให้ดูมันโต
ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้แต่ง
ดกเกิน
ลูกเล็กดกแต่ว่าลูกมันจะเล็กกว่า
ดก ลูกมันเล็ก
นะครับเราเราก็จะ ขายในราคาที่กิโลประมาณห้าร้อยบาทแต่ปีนี้อาจจะ
ครับ
แต่งแล้วก็เน้นคุณภาพอาจจะขยับไปถึงโลละแปดร้อย
ว้า
ตอนนี้นะครับตอนนี้
วธรรมดาแล้วล่ะครับผม
ประมาณแปดร้อยบาท
นี่
ครับ
ดู แล้วไอ้ไอ้พันธุ์นี้คือที่เราไม่ได้ปิดไว้เนี่ย
เอ่ออันนี้ผสมไปแล้ว อันนี้ผสมไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือผมทดลองผสมแบบไม่ครอบ
ครับผม ไม่ครอบ
อ่า โดยที่เอาเกสรผสมเลย
นะผสมเลย
ปล่อย คือผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของอินทผลัมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำไปเราก็ทดลองของเราไปแบบไหนมันติดดีแบบไหนเราจะได้ตอบได้ไงว่า
ทดทดลองไปด้วยครับผม ครับผม
ไอ้แบบนี้เราลองแล้วมันไม่ติด
ไม่ติด
เราก็จะทำแบบนี้
ครับ
นะครับ อย่างที่เราผสมไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมก็แบบ อ่าเดี๋ยวมันต้องคุมตะข่ายอีกนะ
ครับผม
คุมตะข่ายกันแมลง
ตอนที่ว่าติด
นะครับ หลังจากที่เม็ดเท่ามะเขือพวงแล้ว
อ๋อ
คุมตะข่ายแล้วก็มีกระดาษกระดาษที่เขาเขาห่อมะม่วงอะนะ
ครับผม
ห่ออีกทีหนึ่งเพื่อให้ผลของ
ครับ
อินทผลัมตรงนี้เนี่ย ลูกมันสีเหลืองสวยเพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์ที่เรากินผลสด
ครับผม ครับผม
ไม่ได้กินผลสุกนะครับ
ครับผม
กินผลสดตัวนี้เราต้องเน้นว่าสีสวย ผิวดี
ครับ
ราคาก็จะอัพขึ้นมานะครับ
ครับผม แล้วไอ้ที่กันแมลงด้วยสิ่งนี้เหรอครับผม
ตัวนี้ก็คือ เอ่อเป็นลูกกษัตริย์เราธรรมดานี่แหละ
อ่าฮะ
กันพวกด้วงที่จะมาเจาะนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อด้วงมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันกันก็ก็กันได้
แต่ว่าสารเคมีมันจะไม่ตกค้างเข้ามาที่ต้นหรือที่ผล
อืม
ปอลาที่ใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยผมจะเก็บหมด
ครับ
คือเราจะเก็บออกหมดเลย ก็คือก่อนก่อนเก็บเกี่ยวสักประมาณเดือนนึงเนี่ยเราก็จะเก็บแหละ
ครับผม
นะครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวอันนี้ผมจะผสมสั่งต่อไปนะครับ ก็เหมือนกันลักษณะเดิมก็คือเหมือนเดิม
นี่ครับไร่อินทผลัม ไร่ภูตะวันนะครับอ่าวน้อยปลูกพืชผสมผสานปลูกทุกอย่างให้ความรู้ด้วยครับผม แบบให้แนะนำก็คือว่าพี่เขาก็ลองผิดลองถูกมาก่อนไงเขาก็เลยมีความรู้ตรงนี้แหละเขาไม่ก็พี่เขาออกตัวเลยเขาไม่ได้เก่งนะแต่พี่เขาศึกษามาด้วยลองผิดลองถูกมาก็ลองมาพูดคุยกับพี่ได้ไร่ภูตะวันอ่าวน้อยนะเราจะดูดูอีกจันหนึ่ง
จริงๆแล้วอินทผลัมเนี่ยอินทผลัมเนี่ยเอ่อ เนื้อที่บ้านเราเนี่ยตำบลอ่าวน้อยปลูกได้เลยนะผม
ครับผม ครับผม
เอ่อแนะนำเลยว่าที่คนที่มีกำลังทุนที่จะซื้อต้นพันธุ์ได้นะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่า ไม่ใช่หมายความว่าอินทผลัมเนี่ยราคาโลจะเจ็ดแปดร้อยจะปลูกได้ทุกพื้นที่อันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่
นะครับ อย่างทางใต้บ้านเราไปเนี่ย
มัน
นับจากทับสแกบางสะพานไปเนี่ยปลูกไม่ได้แหละ
ไม่ได้แล้ว
ปลูกได้มีต้นแต่มันไม่มีมีดอกมีผลให้
เพราะ
เอ่ออากาศทางนู้นความความเย็นไม่พอ
อ๋อ
ทางใต้จะเป็นความร้อนชื้นไง
ครับผม
อุณหภูมิกลางคืนเนี่ย ดอกพวกเนี้ย จะออกจั่นได้จะผสมได้ก็คืออุณหภูมิต้องอยู่ที่ประมาณกลางคืนนะ
ครับผม
สิบแปดถึงยี่สิบสององศา
อ๋อ
กลางคืน
ครับผม
ใช้เวลาในการที่จะ เอ่อได้ผลดีก็คือสักไม่เกินสองชั่วโมงกลางคืนถ้าความเย็นถึงระดับนี้นะครับจะออกดีมาก
ครับ ครับ ครับผม
กลางวันให้ร้อนไปเลย
ครับผม
กลางวันจะสามสิบเจ็ด สี่สิบได้หมด
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่ากลางคืนเย็นกลางร้อนหนัก อ่ากลางคืนเย็นกลางวันร้อนอย่างเงี้ยมันจะออกดี
อ๋อสุดยอด
พื้นที่ของตำบลอ่าวน้อยเราเนี่ย
ครับผม
ผมก็คือบอกว่าแนะนำว่าปลูกได้เลย ถ้ามีกำลังทุนที่จะซื้อนะครับ ต้นพันธุ์มาปลูก
ก็เรามาซื้อไร่พี่นี่แหละยังไงก็ชัวร์แน่ๆอยู่แล้ว
มันมันในกับปริมาณที่จะปลูกในเชิงเศรษฐกิจของเราไม่พอแบ่ง
ผมไม่ไม่พอแบ่ง
อ่า ไม่พอแบ่งต้นพันธุ์
<laughs>
ต้องไปซื้อมาใหม่ และตอนนี้ล่าสุดที่เท่าที่ผมรู้เนี่ยต้นหนึ่งขึ้นไปอยู่ สี่พันห้าร้อย แล้ว
อ๋อตัวเมียแท้ๆนะครับ
ตัวเมตรแท้ที่ผมเคยซื้อ
ไอไอสี่พันห้าสี่พันห้าคืออยู่ที่ต้นประมาณ
เอ่อ ความสูงก็ประมาณสัก สี่ห้านิ้วนะครับ
โอ
คือเมื่อ้ก่อนผมซื้ออยู่ประมาณ พันหก
อืม
แต่ตอนนี้ขยับไป สี่พันห้าร้อยถึงห้าพัน
อืม
แล้วก็หาไม่ได้ด้วยนะ
หาไม่ได้
หาไม่ได้ ถูกจองหมด
ถูกจองนะครับผม
นะ ลักษณะก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะตัด
นี่ครับ
ง่ายๆทำ
อันนี้
ผมก็ไม่ได้มีความรู้หรอก แต่ผมก็ทำได้
ก็ไม่มีความรู้ความรู้ว่าปลูกได้กินแล้วครับผมเนี่ยผมแล้ว
ก็ตอนนี้ผสมไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จัน
ครับผม
ณ ตอนนี้นะครับ เอ่อ ตัวเมียที่ ที่ ที่ออกมาเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด ประมาณ ยี่สิบเก้า ต้น ยี่สิบเก้า ต้นออกต้นหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ ที่เราเห็นเนี่ยก็ประมาณหก
ครับ
ห้าหกจัน
ครับ
สิบต้นก็ห้าสิบ ยี่สิบต้นก็ร้อยหนึ่ง ก็น่าจะอยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าๆ ก็น่าจะอยู่ที่ ถ้ามันไม่มีอะไรมาทำให้เสียหายนะครับก็อยู่
ครับ
จะมีรายได้อยู่ประมาณ สี่ห้าแสน จากจำนวน อินทผลัมแค่ ยี่สิบ เก้า ต้น
สุดยอด
เพราะยังไม่ออก ชุดนู้นยังไม่ออก ชุดนู้นยังเพิ่งปลูกใหม่
อ่า สุดยอดเลยดูดิ
แล้วเราใช้เนื้อที่ไม่เยอะ
ครับผม
นะครับ อินทผลัมต้นหนึ่งเนี่ย รัศมีของต้นมันเนี่ย กินไปแค่
อืม
เอ่อ สามเมตร
อ๋อพี่ปลูก
รัศมีหกเมตร
ปลูกระหว่างหกคูณหก
ใช่ หกคูณหกเพราะนั้นต้นหนึ่งรัศมีมันหกเมตรเนี่ย
หกคูณหก อืม
หกเมตรเนี่ย อย่างต้นนู้นน่ะ ออกประมาณสิบจันเนี่ย มูลค่ามันก็ไป หลายหมื่นแล้วนะ
ครับผม
ผมเคยเห็นต้นหนึ่งอ่ะ ขาวๆ มันออกสิบสามจัน แล้วก็ จันเลยประมาณสิบโล
ครับ
ครับ มีคนมาขอซื้อต้นหนึ่งอ่ะ ต้นของเขาต้นนั้นน่ะ สามแสน เจ้าของเขาก็ไม่ขาย เพราะว่าอย่างเงี้ย ต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเราจะล้อมขายนะ นะครับ
นะ
ถ้าเราล้อมขายเนี่ย ก็ประมาณสาม ถึงสี่หมื่น ต่อต้น
แต่ว่าระยะยาวเราเราได้มากกว่าใช่ไหมครับใช่
ใช่ เพราะอินทผลัมนี่มันเก็บเกี่ยวได้จนถึง เจ็ดสิบแปดสิบปีนู่นนะ
โอ้
มันอยู่ได้นาน
ผมเคยเห็นดูคลิปของช่องไหนหรือว่าอะไรที่มันสูงมากเลยใช่ไหมเออเออเออใช่ใช่
เขาคงต้องใช้เครนอ่าอย่างนั้นต้องใช้เครน
ผมจำได้ผมเคยดูคลิป
ต่อไปผมก็จะต้องหาซื้อมาติดเครน
<laughs>
ถ้าไม่มีตังค์ก็คงต้องใช้ไม้ไผ่
เออ บันไดขึ้นไปนะเฮ้ยผมเคยเห็นผมดูผมดูคลิปที่ไหนนะเนี่ยเนี่ย
แต่ก่อนที่เราจะมาแต่งอย่างนี้ได้เนี่ยนะมามาผสมอย่างนี้ได้
ครับ
เราต้องแต่งหนามก่อน จะสังเกตว่าหนามมันจะมีนะครับ
อ่า ครับผม
เต็มทั้งต้นเลยเนี่ย
ครับผม
หนามแบบนี้ ก็คือเราต้องตัดแต่งกิ่งกิ่งหนามออกก่อน
ให้ ให้เราทำงานได้ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าหนามของอินทผลัมเนี่ยมันมีพิษเวลาที่มัน ทิ่มเราตำเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะปวด
ครับผม
นะครับปวดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละถึงจะหาย
ครับ
ก็เลยต้องต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอย่างเข้ามาในไร่เราก็ต้องระวังว่าคนที่จะเข้ามาดูเนี่ยต้องดูรองเท้าก่อนเลย
อืม
คือถ้าคุณรองเท้าคุณบางๆเนี่ยเราจะไม่ให้เข้าเลยครับ เพราะว่า
อันตรายนะ
อันตรายใช่ ต้องเป็นรองเท้าที่ผ้าใบหรือพื้นที่มันค่อนข้างแข็งนิดนึง
ครับ เจ้าของไร่
เด็กๆนะไม่นิยมให้เข้ามาเลย เพราะว่าเรายังบางทีเราตัดแล้วเนี่ย มันมันไม่ได้เก็บไปทั้งหมด
เก็บยังไม่เลี่ยม
ใช่บางทีมันก็ตกอยู่ตอนนี้ครับ มันจะอันตราย
พี่เขาก็ทำเองนะ เกษตรเสาร์อาทิตย์นะครับครับครับผมทำได้
ยังตัดแต่งใบไว้เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย
<laughs>
<laughs> เวลาไม่ค่อยมี
ดู เกษตรเสาร์อาทิตย์
ครับใช่ใช่แล้ว
โอเค
จะสังเกตว่ามาปุ๊บไม่เจอใครหรอกครับที่ไร่ผม ถ้าไม่นัดโทรนัดกันก็จะไม่เจอกัน
เดี๋ยว นี่ครับ
แต่ถ้าคนเขามาเที่ยวเขาก็เขาก็มาเที่ยวของเขาอะครับ กาแฟมีกินอะไรมีกินเราก็เตรียมไว้ เกสรเนี่ยพอเรามันกระจายมันก็จะฟุ้งอยู่อย่างเนี้ย
อ๋อ
เอ่อประมาณหลังจากเราผสมแบบนี้แล้วเนี่ยประมาณห้าถึงเจ็ดวันเราก็เอาออกเนี่ยลักษณะนี้
ครับผม
พอเขาแทงก้านขึ้นไปปุ๊บเราก็เอาออก
แล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม
แล้วก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องโยงลักษณะโยงของโยงจั่นก็คือโยงโน้มลงให้มัน
เดี๋ยว อืม
โน้มมาเลยการผูกอย่างเงี้ย ป้องกันจั่นที่มันหักนะครับ
เราค่อยมาดู story ต่อไปครับวันนี้เราก็มา
เดี๋ยวค่อยมาดูตอน
เอออืม
แต่งลูกโยง
ยัง เราจะมาถ่ายส่วนนี้ยันเก็บผลผลิตเลยครับผม
ครับ
สุดยอดก็พี่เชษฐ์แห่งไร่ภูตะวันเขาก็เปิดให้ความรู้ดีผม ผมขอเข้ามา
คือเราให้ความรู้ในสิ่งที่เรารู้อะนะแล้วเราลองแล้วเราลองผิดลองถูกมาแล้วเราก็
นะ
อันไหนที่เราลองแล้วได้ผลเราก็จะบอกต่อกันไป
ครับผม
ไม่มีการกักไม่มีการหวงเพราะจริงๆแล้วของผมเนี่ยทำเป็น อย่างไร่ภูตะวันเนี่ยอาจจะเป็นทำเป็นทฤษฎีใหม่
ครับผม
เพื่อเป็นตัวอย่างกับเกษตรกรที่เขาทำแบบ เชิงเดี่ยวอยู่เก่า
เชิงเดี่ยวเดิม
ในเนื้อที่ประมาณของเรานี่ประมาณ แปดเก้า ไร่เนี่ย
ๆครับผม
เอ่อเราจะทำสร้างมูลค่าให้ให้มีรายได้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมเคยตั้งใจไว้ก็คือปีละล้าน
ละล้าน
นะครับ ว่าจะทำได้หรือไม่เนี่ยต้องติดตาม
ตามต้องติดตามครับเดี๋ยวผมจะมาสร้าง
ครับ
story ที่นี่ไว้ให้ <laughs> จะติดตามผลงาน
อย่างอย่างหญ้าที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ไอ้ครับผม
เราก็ไม่เคยฉีดสารเคมีนะก็คือเก็บไปให้พวกสัตว์
ครับ ครับ
ที่กินหญ้าอย่าง แพะอย่างกวางอย่างวัวเนี่ยครับ
ครับผม เสร็จ
มันโอเค อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เชษฐ์แห่งไร่ภูตะวันอ่าวน้อยครับที่มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ กับช่องตาภูพาลุยพาทำนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วเบอร์เบอร์ติดต่อของพี่
ศูนย์หกสามสองสามห้าห้าแปดหกศูนย์
ที่นี่ที่ไหน
อ่าเป็นไร่ภูตะวันนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง นะครับตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบ
พี่มี เฟซบุ๊ก ไหม
เฟซบุ๊ก ก็คือไร่ภูตะวันเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ก็โอเคขอบคุณ
เข้ามาทักทายกันได้
ขอบคุณมากมายครับผม
ครับครับสวัสดีครับ